จังหวะอีหยังอันนี้
แบบเด็กเจนใหม่
จังหวะอีหยังนี่เต้นกัน
อันนี้เจนซี่ อันนี้บูม เบบี้บูมเมอร์
อันนี้อ่ะ
เบบี้บูมเมอร์
อันนี้บ่แม่นช้างเบบี้แล้ว ช้างบูมเมอร์ เบิ่งนอนยิ้มนะ หำ เบิ่งช้างบูมเมอร์เลยลูก
เต้นไม่เกิดขึ้นแล้ว
เอาเต้นเลยลูก เต้น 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 กินเสร็จแล้วก็เต้นนี่ กินเสร็จแล้วก็เต้นนี่
โอ้ย จะบ้า
เต้นเร็ว
อีกแล้วเหรอ
นี่ กินเสร็จแล้วก็เต้นเลย
เพลงเขมรบัดนี้เนี่ย
อันนี้มันแม่นมีช้างบูมเมอร์นะ คักหลายเนาะ
แต่ต้องเปิดให้พี่ดิวเต้น
คนนี้ค่าดอง 500,000
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว พูดอีกแล้ว
คนนี้ก็ 500,000 คนนี้ 1,500,000 คนนี้ก็ 500,000 เอาไปจ่ายค่าหัวขันหมากบักหำ 5 ล้าน หมดพอดี
อันนี้มันต้องยิงก่อนนะ ไม่
คักหลายเนาะ เออ ลุกขึ้นมาเต้นนี่ลูก เต้นกับน้องเร็ว
มันต้องปิดหูด้วย
บ่ค่อยปัดติ๊กต็อกหรือเปล่าเลยบ่รู้
ฟ้าใสลุกขึ้นเต้นกับน้องเร็ว บักหำมาเต้นเร็วลูก
เต้นบ่เป็น
เต้นบ่เป็น
ไปดิ
บาย อีเออ อีเออ อีเออนอนเป็นตาละสงสาร เป็นตาลิโตนเนาะ
ตัดคลิปอีก อุตส่าห์ถ่ายคลิปไว้เฉยๆ พี่เกียจไม่ต้องตัดอ่ะ ใช้ไอเจได้ไหม
คักหลายเนาะสูเนาะ พอยิ้มกันแล้วคักหลายเนาะ
น่าส่งไปสร้าง
เบเกอร์ เฟรนช์ฟราย ไก่ hot dog
มาเต็มเนาะ
เอามาเต้นแล้วลูกมา เยอะมาเต้นกับฟ้าใสดิลูก ผอมๆ จังซี่ ไคแน่อยู่ป่าวะ
ต้องไปซอสหวานปะ
ฟ้าใสลุกขึ้นเต้นกับน้องเลยว่า ลุกขึ้นเต้นกับน้องเลย
บอก เหนื่อยอิ่ม
พี่บูดกับหมาเปาเต้นสวยด้วยล่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
ไม่ ไม่
พี่หาออดแอดอยู่ พี่รอออดแอดอยู่
เจนเก่าไปป้า เพลงอะไรแบบนั้น
ไป ไปทำรถก่อน
เพลงหยัง เพลงบักเท่งกับเพลงนี้
เหมือนอันนั้นเลยพ่อ
ฮะ
เหมือนตุ๊กตาดินที่เขาใส่ไว้ในพิพิธภัณฑ์เมืองแลนด์
แม่น
ขออีกสักรอบได้ไหม
เออ ลุกขึ้นเต้นเลยลูก
ตุ๊กตาดินที่ถือในเมือง พออันนี้
โอ้เสียดายเสียดายเออไม่ยอมผมแดงเนาะ
อันนี้ XS อันนี้ S อันนี้
ตุ๊ด
XL อันนั้น XXXL
อันนี้อิปโป อันนี้ double ฮิปโป
แล้วนี่เกี่ยวอะไร
และใครที่ชอบด่ามานะคะ
หมาเปล่านั้น L อีบูดนี่ก็ XL ว่าใส่นี่ XXL นี่เออนี่ double เลย5XL
ประตูเกือบ2 เมตรอะ
อ๋อประตูเกือบ2 เมตรออกประตูเลยนะลูกเนาะ
นี่มันใจเดือดนะไปคนละไม้คนละมือไปทิ้งก่อน
เดี๋ยวเขามาฟาดด้วยเดี๋ยวแม่ด่าพ่ออีกแล้วแม่มึงเมาอยู่พอดีอะมื้อนี้
เอาถาดไปเก็บก่อน
เมื่อคืนแม่มันก็เมา
พี่ลินพี่ลิน
โอเคเด้อคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับพี่น้องเบิ้งลูกหลานมันเต้นกัน
เลี่ยนจะชอบสั่งเปิดเสียงหลัง